นั่นมันไปแล้ว มันไปแล้วว่ะ ไปตัดมือได้แล้ว เงี้ยตันแบบได้หมดแล้ว
ครับแค่เปลี่ยนแบตนะครับ ร้านเรายังมีก่อน เซ็ต ร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันสิบหก ตัวนี้ตัว LED Light Data
ได้เดินมากระทืบบึบบึบเลยนี่แค่เบาๆไม่ต้องบิดกระทืบแล้วไม่ต้องบิดได้ติดอยู่
สตาร์ทนะครับ นี่
หยุดมัน หยุดมันไม่ได้
หัวรอบต่ำนะครับเดี๋ยวจะปรับรอบขึ้นหน่อย รอบเบานิดหนึ่งต้องเพิ่มอีกหน่อยนึง เดี๋ยวลองเซตกันนะครับ ร้อยสี่สองจุดเจ็ด ดูโค้ด ความผิดปกติของโค้ด ไม่มีนะครับ ลบโค้ด เซตใหม่เลยครับ เรียบร้อย ดูรอบ LED ตัวนี้เข้าไปที่ร้อย สองพันตัวสองพันสิบหก รอบต่ำเดี๋ยวปรับให้หน่อยนะครับ แค่นี้แหละครับพารามิเตอร์โดยรวม